เคี่ยวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะจะได้น้ำสมุนไพรที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับป้าติ๋มอีกแล้วสวัสดีครับป้าติ๋มครับ
ค่ะเพื่อนๆ FC โดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าติ๋มอยากจะมา present เรื่องการทำน้ำสต๊อกต้มยำ
อื
ค่ะ
ม
ก่อนอื่นเราต้องทำน้ำสต๊อกเคี่ยวไว้สำหรับ ใส่ freeze ไว้เวลาเราต้มยำ เราจะได้เอาน้ำมันนี้มาใช้โดยที่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำเปล่าหรือแค่ใส่ตะไคร้นิดหน่อยแค่เดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับ
ดีกว่านะคะ อันนี้คือ ส่วนผสมที่เราจะต้องต้มนะคะในน้ำสต๊อกนะคะหอมใหญ่ ข่าเราบุบเลยนะคะเพราะอันนี้เป็นข่าแก่ นะคะ ตะไคร้เราก็บุบนะคะบุบซึ่งเราจะไปต้มกันเป็นน้ำสต๊อกที่เราจะไปใส่ทำกับต้มยำกุ้งต้มยำปลาต้มยำน้ำข้นอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้อันนี้นะคะ
อืม
ใบมะกรูดจะสังเกตก้านเกินป้าติ๋มจะใส่หมดเพราะเดี๋ยวเราจะกรอง นะคะเดี๋ยวเราจะกรองเราจะเคี่ยวน้ำสต๊อกอันนี้ประมาณอย่างน้อย45นาที
อืม อ๋อนั่นหมายถึงว่าพวกร้านอาหารหรือร้านที่จะทำขาย
ค่ะ
ทีละเมนูทีละตามสั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำเป็นเรียกว่าน้ำสต๊อกแทนที่จะเป็นน้ำสต๊อกเป็นจืดๆธรรมดา
ใช่ค่ะ
ก็เป็นน้ำสต๊อก
น้ำ
ต้มยำเลย
อันนี้มันจะเป็นน้ำซึ่งเหมือนเป็นน้ำสมุนไพร
อืม
น้ำสมุนไพรซึ่งมันอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอันนี้ตะไคร้เนี่ยใช้เยอะมากนะคะนี่ค่ะจะเห็นว่าตะไคร้เนี่ยใช้เยอะมากใช่ไหมคะเดี๋ยวทุกอย่างเราจะกรองออกหมดเราจะเอากลิ่นของเพราะนั้นเราต้องบุบให้มันแตกๆนะคะเราต้องบุบข่าเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็ต้องบุบอุ้ยตายแล้วลูกนะเราก็จะต้องบุบ
อืม อื ม คือเรียกว่าพอใครสั่งต้มยำปุ๊บก็มาเอาน้ำสต๊อกอันนี้เลย
เราจะ ใช่ท
อืม
ีนี้ที่บ้านเนี่ยเวลาคนจะมีไว้ไงคะเวลาเราต้มยำปลากระป๋องต้มยำอะไรเราจะมีน้ำสต๊อกของการต้มยำไว้โดยเฉพาะนะคะ
อืม อ๋อก็คือเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ด้วย
ค่ะ ใช่เหมือนน้ำสต๊อกไก่ที่เราทำอย่างเหมือนกันนะคะเหมือนไม่แตกต่างกัน
อ่า ใช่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 
เดี๋ยวแล้วเราใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเราต้มลงไป นี่คือน้ำสต๊อกของต้มยำนะคะ นี่นะพวกนี้นะคะ คือมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นวิตามินมีสมุนไพรครบ มันมีคุณค่าทางโภชนาการมากนะคะอันนี้ค่ะอยากจะให้ลองที่บ้านเนี่ยบางคนก็ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรใบเบยอะไรพวกนี้เราใส่หมดนะคะเนี่ยถ้าเราก็เคี่ยว
โอ้
นี่ฮะ จะ
เก็บได้
เก็บปีกไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะกรอง
อ๋อ
จะสังเกตก้านเกิ้นเราใส่หมดนะคะเดี๋ยวมันจะหอมนะคะเราก็เดี๋ยวค่อย อันนี้ไว้ใส่ที่หลังเพราะว่าน้ำสีของใบมะกรูดเนี่ยมันจะออกมันจะทำให้น้ำแกงเนี่ยไม่สวยเสร็จแล้วเราก็
อ๋อ
ใส่เกลือไปนะคะ นี่ค่ะแล้วแต่ชอบ นะคะต้มไป นะคะ เราจะเคี่ยวน้ำสต๊อกอันนี้ประมาณอย่างน้อย
อืม
45 นาทีนะคะเพื่อให้น้ำตะไคร้น้ำข่าน้ำหอมความหวานของอะไรพวกนี้ออก
อืม
เดี๋ยวต้มอีกสักครึ่งชั่วโมงเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะเนี่ยเราจะเคี่ยวเสร็จแล้วเรามากรองแล้วเอาน้ำที่เหลือเนี่ย ไปต้มยำ นะคะคุณจะต้มยำกุ้งน้ำข้นน้ำใสต้มยำอะไรเราใช้น้ำอันนี้น้ำสมุนไพรอันนี้นะคะ
อ่า เยี่ยมเลย
เป็นน้ำสมุนไพรที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเหลืออะไรในตู้เย็น แครอทหอมใหญ่มะเขือเทศเอามาใส่ให้หมดนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข่าตะไคร้และใบมะกรูดนะคะ ส่วน อันนี้ที่ป้าติ๋มจะต้มเสร็จเราเอาน้ำมาทำนะคะข่าอ่อนนี่เราทานได้ด้วยนะคะอันนี้ข่าแก่เราไม่ทานเราเอาใช้น้ำอันนี้นะคะ
อืม
ข่าอ่อนนี่เดี๋ยวเราทานได้นะคะนี่อันนี้ข่าอ่อนเสร็จแล้วอันนี้ใส่แค่สวยงาม นะคะ ตะไคร้ที่ใส่สวยงามคือตะไคร้ที่ต้องมีม่วงๆข้างในด้วยนะคะมันจะใส่ลงไปอันนี้มันแค่ น้ำนี่เราโอเคแล้วไงเราจะใส่แค่สวยงาม วันนี้ป้าติ๋มต้มข่าไก่เอาขออกไก่ที่สไลด์บางๆแล้วก็เคล้าด้วยน้ำปลานิดหน่อยหมักเอาไว้นะคะ
ไก่
ไม่มี
นี่หมักไว้แล้วนะอืม
หมักไว้แล้วค่ะ เราไม่มี หนังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมันใส่กะทิด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะต้มข่า
อืม
นะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนต้มยำทั่วไปนะคะ
เออ
ค่ะ
นี่เห็ด
ค่ะเมื่อวานเห็ด อะไรเห็ดฟางไม่มีเอาเห็ดออรินจิ
อืม
นะคะเห็ดทุกอย่างใส่ได้หมดเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทองอยากใส่เห็ดอะไรก็ใส่ ข่านี่เดี๋ยวเราใส่ทีหลังเพราะเราทานเนื้อข่าลงไปด้วยเราจะเคี้ยวข่าใหญ่มันเป็นข่าอ่อนส่วนข่าแก่เราไปต้มแล้วเดี๋ยวเอาน้ำสมุนไพรเรากรองเอาน้ำมาเนี่ยเราสต๊อกเอาไว้เราแช่ฟรีซไว้คราวหน้าเราจะมาต้มยำอะไรใช้น้ำนี้ค่ะน้ำสมุนไพรอันนี้ซึ่งมันเป็นอุดมไปด้วย
เอาไว้เคี้ยวได้อืม
คุณค่าทางโภชนาการมากมาย ของสมุนไพรนะคะ
อืมหอมครับ อืมเดือดแล้วเดือดแล้ว
ค่ะมันจะมีน้ำตะไคร้ข่าน้ำหอมใหญ่เครื่องหวานเดี๋ยวเราจะใส่มะกรูดลงไปเคี่ยว นี่ใส่ใบมะกรูดไปนะคะ ก้านเกิ้นใส่ให้หมดเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะเคี่ยวไปอีก
เพราะเรากรองออกอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวทุกอย่างเรากรองออกนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวอีกค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะจะได้น้ำสมุนไพรที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ บางบ้านตะไคร้ตัดมาสดๆใบเบยใส่ให้หมดเลยนะคะเป็นมัดๆไปเลยค่ะ มันจะหอม
อืมหอมหอมไปทั้งบ้านเลยหอมตะไคร้ เพราะใส่ตะไคร้เยอะมากเลยนะป้าติ๋ม อืม
พอทำให้
อยากรู้จังเลยว่าน้ำมันจะรสชาติเป็นยังไง
น้ำสมุนไพรมันก็จะหอมนะคะ
อืม
เริ่มเละแล้วนะคะนะคะ
อืม
เริ่มใช้
น้ำก็งวดลงไปด้วย
ใช่ค่ะน้ำตรงนี้
เข้มข้นนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรากรองนะคะ
อ๋อนี่ที่ป้าติ๋มใส่บอกว่าใส่อันนี้ไป ถ้าเกิดใส่ตั้งแต่แรกน้ำมันจะไม่สวยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าสีของน้ำใบมะกรูดเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยออกมาเขียวมันจะไม่ใสนะที่คน
อ๋อ อืม แต่ถ้าเกิดเราใส่ตอนที่ป้าติ๋มใส่เมื่อกี้เนี่ยมันช่วยให้ไม่เขียว
ใช่มันให้มันทำให้มันน้อยลงนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวแบบว่าไงผิวของไอ้น้ำมันระเหยเนี่ยมันได้ออกเต็มที่แล้วเราก็โอเคจบเสร็จแล้วเรากรอง
อ๋อ ครับ
นะคะเรามากรองกัน
อ่า สีสีมันออกแดงๆนะเหมือนน้ำต้มยำกุ้ง
น้ำนี่มันเป็นน้ำของมะเขือเทศนะคะใช่
อืมทั้งที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะฮะอันนี้
ค่ะ ใช่ฮะ
อืม
มันเป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ
ก็ใช้ กรอง ละเอียดอีกทีนะฮะ
ต้องการให้มันใสนะคะ ทีนี้น้ำอันนี้เราก็แช่ฟรีซไว้สำหรับจะต้มยำอะไรก็แล้วแต่นะเป็นน้ำสต๊อกของต้มยำมันเป็นน้ำสมุนไพรที่หอมนะคะ
อืม อืม ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะเก็บปุ๊บก็
ค่ะ
รอให้เย็นแล้วก็เก็บได้เลย
รอให้เย็นค่ะ กรองแล้วเราก็แช่ไว้ใส่ถุงไว้ฟรีซไว้ทานแต่ละมื้อประมาณแค่ไหนเราก็
อ่า อืม
จัดการนะคะ
ใสแนวเลยครับสีสวยด้วยอ่ะ ตอนนี้ก็มาเริ่มต้มข่าไก่กันใช่ไหมฮะ
ค่ะ เริ่มต้มข่าไก่นะ
มาดูเครื่อง
อันนี้เครื่องปรุงของต้มข่าไก่นะคะ ใส่เหมือนเดิมอันนี้ใส่เพื่อความสวยงามแล้วตอนนี้เราใส่เพื่อความสวยงามแล้วนะคะนี่นะคะใส่นิดหน่อย ข่าอ่อนอันนี้เราทานได้เราใส่เลยนะคะ กะทินะคะ อกไก่ ป้าติ๋มใช้อกไก่เพราะว่ามันนี้มันกะทิแล้วป้าติ๋มเอาหนังออกหมดแล้วนะคะอกไก่สไลด์บางๆเนื้อสัตว์ทุกอย่างที่ไม่มีมันอย่าให้สุกมากแค่น้ำเดือดนะคะแล้วใส่เพราะเคี่ยวสุกมากมันแข็งกระด้าง เพราะมันไม่มีมันเข้าไปแทรกนะคะ นี่ค่ะ
อืมเครื่องปรุงก็
นะคะน้ำมะนาวนะคะผักชีโรยเราหั่นหยาบๆหน่อยน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยน้ำมะขามเปียกเราเปรี้ยวน้ำมะนาวเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ
ผักชีเพื่อนๆหมายถึงอันนี้ผักชีฝรั่งนะ
ใช่ผักชีฝรั่งค่ะสำหรับโรยหอมๆนะคะ
ฮะ
เราหั่นให้หยาบหน่อยไม่ต้องฝอยมากแค่นี้ค่ะไม่ได้ยากอะไรเพราะน้ำสต๊อกเรามีแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็มาดูกัน
อืม ที่ป้าติ๋มเน้นเนี่ยก็คือน้ำสต๊อกนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นน้ำสมุนไพรที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะคะ
ใช่ ใช่ ทานให้เกิดประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ทั้งหอมทั้งอร่อยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ต้มข่าไก่ธรรมดานะเสียดายกาก
ค่ะ
<laughs> ทิ้งอย่างเดียวครับนี่
ใช่ไหมนะคะ ใส่ข่าลงไปค่ะตอนนี้นะคะใส่ข่าลงไปก่อน อันนี้พรุ่งนี้เราทานได้นะคะ ใส่ตะไคร้ไปค่ะ นะคะ
มะขามเปียก
ใส่น้ำมะขามเปียกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดนิดนึง ใส่เห็ดนะคะ ต้มข่าไก่ส่วนใหญ่ไม่มีการกะทิจะไม่แตกมันนะคะวันนี้ป้าติ๋มก็เลยใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ ไก่เราจะใส่เป็นอันดับสุดท้ายเพราะว่าไก่ถ้าสุกมากเกินไปจะแข็งกระด้างนะคะ ค่ะ
โอ้ ปรุงรส
ค่ะบางคนใส่น้ำพริกเผาแล้วแต่นะคะ
คืออันนั้นเขาเพิ่มสีสันนะแต่น้ำเราสีสวยแล้วไง
ให้สวยงาม
ใช่ไหมฮะ
<laughs>
เนี่ยน้ำเราไม่ได้ใส่อะไรอะน้ำสีสวยแล้วอะ
จากนั้นเราใส่ใบมะกรูดนะคะ อันนี้แค่ความสวยงามให้มันหลากหลายแค่นั้นไม่ได้นั่นอะไร
ความหอมความอร่อยอยู่ในน้ำซุปแล้ว
ใช่มันอยู่ในน้ำสต๊อกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แค่ความสวยงามเฉยๆไก่นะคะ ใส่ไป เดี๋ยวเราจะมันจากกะทินะคะเราไม่มันจากไก่แล้วใส่ไป ไก่เราก็สไลด์บางๆเดี๋ยวสุกแล้วนะคะเดือดเราก็ใช้ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ นะคะ นะคะเดี๋ยวมันก็สุกแล้ว นะคะ รอเดือด ใส่หัวกะทิลงไป เราไม่ต้องการให้แตกมันนะคะส่วนใหญ่ต้มข่าไก่ไม่แตกมันนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสค่ะเพราะเดี๋ยวมันแตกมันนะคะปรุงค่ะ
อืม
ค่ะ
ปิดแก๊สแล้ว
ปิดแก๊สนะคะเราปรุง พริกขี้หนูเนี่ยเราบุบเฉยๆนะคะ แล้วแต่นะคะพริกขี้หนูเนี่ยเราบุเฉยๆ เอาเผ็ดน้อยถ้าจานเผ็ดเยอะต้องตามพริกขี้หนูอีกนะคะ น้ำมะนาวใส่ไป
พริกขี้หนูลงไปโดนความร้อนแล้วหอมขึ้นมา
ค่ะน้ำมะนาวใส่ไปนะคะ น้ำปลา ใส่ไปนะคะ เราชิม เปรี้ยวแล้ว โอเคแล้วขาดเค็มนิดหน่อย
ก็ปรุงตามชอบนะครับนี่
ถึงอยากใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง โอเคแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟ
โอ้
โอเคเสร็จแล้วนะคะต้มข่าไก่อุดมไปด้วย สมุนไพร มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายค่ะ
โอเค นี่ครับ น่ารับประทานมาก ตักให้เพื่อนๆดูครับ เนื้อไก่
อาจารย์ต้องใส่เผ็ดหน่อยนะถ้าอาจารย์จะกินอ่ะ
นี่ครับ
เพราะว่ามันเผ็ดน้อยนะฮะ แล้วมันก็เปรี้ยวเยอะ
เห็ด กะทิไม่แตกมันอย่างที่ป้าติ๋มบอกเลยฮะ
ต้มข่าส่วนใหญ่ต้มพวกนี้ไม่ใช้กะทิที่แตกมัน
หอม สดชื่นเลยครับ แล้วก็ไก่นุ่ม ไก่นุ่มมาก อร่อย นี่ดูเนื้อไก่นะ แล้วก็ ข่า เคี้ยวข่าได้เลยครับ อร่อย อร่อยที่น้ำซุปอ่ะ น้ำซุปอร่อยมาก ป้าติ๋มปรุงกำลังพอดีเลยครับ สุดยอด นี่ผมมาถึงสวนแล้วครูตั๊กกับพี่โดโด้มาแล้ว
อันนี้ช้อน
นี่ หวัดดีเพื่อนๆก่อนสิ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับ นี่เรามาอยู่ที่สวนลาบวิไลพงศ์
ลองชิมชิโร่ต้มข่าไก่
นี่ครับ นี่
แม่ชิมหน่อยสิ
เอามาให้ครูตั๊กชิมครับ กับบรรยากาศสวน เป็นไง โดโด้ต้องชอบแน่
รสแซ่บ
เนี่ย
รสจัด
ครูตั๊กไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นคลิป คุณรู้ไหมว่า น้ำซุป ป้าติ๋มเขาทำน้ำซุป น้ำซุปของต้มยำ น้ำซุปของต้มข่าไก่ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอามาจัดแล้วก็
อร่อยมาก
ให้ทางท่านเจ้าของบ้าน เฮียวันชัยเจ้าของบ้าน
จะชิม
ลาบวิไลพงษ์แห่งนี้นะครับ ได้ชิม
อร่อยมากค่ะ
เฮียเองก็ทำกับข้าว
ยอด
สั่งกับข้าวเตรียมต้อนรับเราเต็มโต๊ะเลยครับ
สุดยอดค่ะ
นี่ฮะ เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็นในคลิปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะ บ้านเฮียเขาก็สวยขึ้นทุกวันทุกวัน
เราจะไปถีบเรือโดนเราไปถีบเรือดีกว่า
แบบ นี่ครับ
โอ้
นี่ต้มข่าไก่
อร่อย
เอามาให้กูตักชิมฮะ ที่ไร่ นี่ครับ
แข่งเรือ แข่งเรือ ไปดูแข่งเรือ
ครับ
เอาไปดู
มาดูบรรยากาศนะครับ นั่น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 มีใครมา ระวังนะ คุณลงไปนู่นนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เขามาต้อนรับแล้วเห็นไหมนะ <laughs> มาต้อนรับนะครับ คุณมาหวัดดีเพื่อนๆก่อนจะไปแล้วจะไปไหนหวัดดีก่อนหวัดดีครับหวัดดีครับนี่มาเจอคุณตู่แล้วครับ ขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ครับเฮียครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
งั้นเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ
ขอบคุณเจ้าของสถานที่คุณลุง
ครับ
อะไรนะครับ
คุณลุงวันชัยแห่งบ้านลาบวิไลพงษ์แห่งนี้ครับ
ผมยังไม่ได้ผมยังเป็นลุงไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพคนแก่
เจอกันคลิปต่อไปครับ <laughs> อ้าวนี่คุณยุ้ยมาพอดีมาเจอคุณยุ้ยคุณยุ้ยสวัสดีครับก่อนแล้วก็ลาเพื่อนๆไปเลยครับสวัสดีครับ